สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Car Garage Hub ช่องที่รวมรีวิวรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ Honda Goldwing สองพันยี่สิบหก มอเตอร์ไซค์ทัวริงระดับตำนานที่หลายคนรอคอย การกลับมาครั้งนี้ Honda ได้ยกระดับ GoldWing ให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้นทั้งในเรื่องของดีไซน์เทคโนโลยีและความสะดวกสบายในการขับขี่ที่เหนือระดับ Honda Goldwing สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ที่ปรับโฉมให้หรูหรามากยิ่งขึ้น รูปทรงยังคงเอกลักษณ์บิ๊กไบค์ทัวริงขนาดใหญ่ แต่เพิ่มเส้นสายที่คมชัดและไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเสริมความดุดัน ไฟท้ายออกแบบให้เรียวและล้ำสมัยมากขึ้น เพิ่มความหรูหราและสปอร์ตไปพร้อมกัน ส่วนแฟริงด้านหน้าออกแบบให้มีการไหลเวียนอากาศดีขึ้น ลดแรงต้านลมทำให้การขับขี่ในระยะทางไกลและมีความมั่นคงและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะ GoldWing สองพันยี่สิบหก ยังใช้เครื่องยนต์ หก สูบเรียงที่เป็นเอกลักษณ์ขนาด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ซีซี ให้พลังขับเคลื่อนที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง ระบบเกียร์มีทั้งแบบธรรมดาและระบบ ดี ซี ที หรือ Dual Clutch Transmission ที่ทำให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่นและง่ายดาย เหมาะสำหรับการเดินทางทุกรูปแบบ ระบบกันสะเทือนหน้าและหลังถูกปรับปรุงใหม่ให้ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดียิ่งขึ้น ช่วยให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารรู้สึกสบายแม้ต้องขี่ทางไกลหลายร้อยกิโลเมตร ภายในของ Honda Goldwing สองพันยี่สิบหก นั้นถือว่าเป็นจุดเด่นสำคัญห้องโดยสารผู้ขับและผู้โดยสารได้รับการออกแบบให้กว้างขวางและสบาย เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูงที่รองรับสรีระได้เป็นอย่างดี มีพนักพิงสำหรับผู้โดยสารที่ช่วยเพิ่มความสะดวก ระบบเครื่องเสียงพรีเมียมที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเดินทางเพลิดเพลินมากยิ่งขึ้น หน้าจอ ที เอฟ ที ขนาดใหญ่ช่วยให้การควบคุมฟีเจอร์ทั้งหมดเป็นเรื่องง่ายและทันสมัย ฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยก็ได้รับการพัฒนามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ บี เอส ระบบควบคุมการทรงตัว เอช เอส ที ซี ระบบควบคุมความเร็วคงที่และระบบถอยหลังที่ทำให้การขับขี่บิ๊กไบค์ขนาดใหญ่ง่ายขึ้น Honda ยังเพิ่มโหมดการขับขี่ที่ปรับได้หลายรูปแบบ เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพถนนและสไตล์ของผู้ขับ จุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือการจัดเก็บสัมภาระ GoldWing สองพันยี่สิบหก มีกล่องเก็บของด้านหลังและด้านข้างที่ใหญ่ขึ้น รองรับกระเป๋าเดินทางได้อย่างสบาย เหมาะสำหรับการออกทริปไกลๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่จัดเก็บ อีกทั้งยังมาพร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติที่ใช้งานง่าย เมื่อพูดถึงการใช้งานจริง Honda Goldwing สองพันยี่สิบหก คือรถที่ถูกสร้างมาเพื่อการเดินทางไกลอย่างแท้จริง ทั้งเครื่องยนต์ที่ทรงพลังเบาะที่สบายฟีเจอร์ด้านความบันเทิงและความปลอดภัยครบครัน ทุกอย่างถูกคิดมาเพื่อตอบโจทย์นักขี่สายทัวริงที่ต้องการทั้งสมรรถนะ ความสะดวกและความหรูหราในคันเดียว สำหรับใครที่ชื่นชอบการเดินทางด้วย Big Bike Honda Goldwing สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเพราะนี่ไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์ แต่เป็นประสบการณ์การเดินทางที่เหนือกว่า มันผสมผสานเทคโนโลยีความสบายและสมรรถนะได้อย่างลงตัวพร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ด้วยความมั่นใจและสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร และนี่ก็คือรีวิว Honda Goldwing สองพันยี่สิบหก ทั้งดีไซน์ใหม่สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมฟีเจอร์ที่ล้ำสมัยและความสะดวกสบายที่จัดเต็มถ้าคุณกำลังมองหารถบิ๊กไบค์ทัวริงที่ตอบโจทย์ทุกการเดินทาง รุ่นนี้ถือว่าเป็นคำตอบที่ใช่ที่สุด อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Car Garage Hub ของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์และมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ